สมิงหรือเปล่า พี่ผมเจอกระใหญ่เนี่ย
มึง จำหน้าพระยาได้เปล่า
เจอมันผู้หญิง
เพราะมึงเป็นคนที่ไปนี่เปล่า แต่กูเคยเจอหน้าองค์หญิงครั้งนึงที่มากับพระราชา ที่มากราบไหว้ท่านฤาษีอ่ะ
เออ
จำได้เป็นแบบไหนแต่เราอยู่ใกล้กว่านี้หน่อย
ไป
ที่
เจอเหมือนผู้หญิง
มันนั่งอยู่อ่ะ
ผมยาวนั่งอยู่ บนหินนะ
มองเห็นไหมกล้องมองเห็นปะ
ไม่รู้ว่าใคร นางผิวขาวมากพี่ พวก พญานาคหรือ พระธิดาในเมืองบาดาลเนี่ยจะผิวขาวเปล่ง เพื่อจะนำกลับไปให้ พระราชาเมืองบาดาลนะ ตอนนี้ท่านก็เป็นห่วงลูกสาวท่านมาก สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ ผม กับใหญ่ จะออกตามหาพระธิดาเมืองบาดาลหรือพระธิดาเมืองนาคา พวกเราได้รับ เรียกว่าอะไร เรื่องจากท่านฤาษี
ก็คือเขาไม่แบบบังคับให้เราช่วยตามหาหรืออะไรนะเขาแค่ ท่านฤาษีแค่บอกว่า ถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยได้คือช่วยตามหาทีตอนนี้พระราชาของเมืองบาดาลไม่รู้ว่าพระธิดา ไปไหนอาจจะมีปากเสียงกันในเมืองแล้วก็ออกมาข้างนอกซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไงเรื่องภายในครอบครัวเขาหรือเปล่าหรือเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรผมก็ไม่แน่ใจแต่เราก็มีความแบบจิตใต้สำนึกอะ เราอยากจะช่วยเหลือเขาถ้าเจอก็ดีเราจะได้ แจ้งทาง พระราชาหรือว่าแจ้งทางพระธิดาที่เราเจอก็ได้บอกว่า มีอะไรเราช่วยไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรเราช่วยหรือเปล่าเผื่อช่วยแก้ไขได้นะทุกคนก็อยากจะลองดู
ตอนนี้
ถ้าเจอก็ดี
เรายังไม่รู้ว่าพระธิดากับพ่อของเขาอะ ทะเลาะกันเรื่องอะไร
อืม
แต่ท่านฤาษีบอกมาเกินๆคือเรื่องของพ่อลูกนั่นแหละทะเลาะกัน ก็คือ ก็เลยจะช่วยตามหาเพราะตอนนี้เราก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าพระธิดาเป็นไงบ้าง จะเป็นตายได้ดียังไงใครทำอะไรไม่ดีพระธิดาหรือเปล่าหรือใครลักพาตัวพระธิดาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ทุกคนนะก็จะไปหาคำตอบกันตอนนี้ผมกับใหญ่มา ตามเส้นน้ำเส้นหนึ่งอะที่ ท่านฤาษีบอกไว้ว่ามา แบบเขาเจอนะในนิมิตอะว่ามาอยู่ประมาณนี้ที่สถานที่แห่งนี้
ให้พิกัดลงมาคร่าวๆ
ใช่แล้วนี้เราก็เดินมาได้ระยะแล้วเดี๋ยวต้องเดินไปข้างบนทุกคนนะ เดินขึ้นไปด้านบน
ตามน้ำคิดว่าควรน่าเดินตามน้ำดีกว่าเพราะว่าคิดว่าพวกพระดาวอย่างพญานาคเนี่ยคนอยู่ใกล้น้ำมากกว่า
เดินตามน้ำไป ใช่
ใช่ปะก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นทุกคนนะเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆทุกคนไปจะฝากพี่ FC เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ภาวนาให้เราเจอพระธิดาของเมืองบาดาลให้ปลอดภัยแล้วก็ให้เร็วที่สุด
ขอให้พระธิดาอย่าเป็นอะไรนะใช่ไปทุกคน
ไปทุกคนเดินทางครับผม
เดินทางกัน ระหว่างที่เดินมาเนี่ย
ดู
ผมก็อยากเจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่เป็นต้นไทรหรือเปล่า กลืนกินหิน
หลายหลายลูกเลยอะ ดูดิ เหมือนรากมันพยายามปิดปิดปิดเลื้อยออกมาจนแบบปิดหินหลายๆก้อนที่อยู่ตามผนังกำแพงภูเขาเงี้ย
ดูดิ โอ้โหดูดิติดแน่นเลยอะ
โอ้โห แล้วทีนี้ทุกคนดูดิ
ถ้าคิดเป็นคนก็คือโดนขังไว้นะ
ตอนมีน้ำอ่ะ ใช่
โดนจับ
ไม่สามารถไปไหนแล้วคือจนขังตายเอาง่าย
ขังไว้อะ ใช่
คือเนี่ยตอนมีน้ำมันสวยมากเลย
อืม
เพราะว่าธรรมชาติมีเถาวัลย์เหมือนเถาวัลย์ลิงแก โอ้โหห้อยโหนสบายเลยอะ
สวยจริงๆนะพี่ๆนะ ก็ดูแบบว่ามีความเป็นอะไรความน่ากลัวอยู่นะ
เอาพิศวงพยายามนะพยายาม อย่าเสียงดังเกินไปเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมากับเรา
แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าปากพ้อย
ใช่
เดอ พี่ๆครับ ผมจะบอกว่า นี่ มันเคยเป็นสถานที่ที่ตัวประหลาดเคยมาอยู่นี่ไหมฮะยาย
ใช่
พวกเราเคยมาตามล่ามันนะเมื่อก่อนนะที่มันคิดไม่ได้อะ ที่มัน
แต่ตอนนี้มันก็กลับตัวกลับใจแล้ว
ยังไม่กลับตัวกลับใจอะ
คือเราก็เข้าใจมันก็เข้าใจเราตอนนี้เราสามารถช่วยเหลือกันแล้วทุกคนก็คือดีมากที่มันกลับตัวกลับใจที่หลายคน
แล้วก็มีพี่ FC คอมเมนต์มาว่า เลิกเรียกคนป่าว่าคนป่าได้แล้วนะ
นะ
ให้เรียกเป็นพวกบาลูลาซูไม่ก็ เขามีตำแหน่งมีหน้าที่มีการงานในเมืองลับแลแล้วก็คือไม่อยากให้เรียกคนป่าแล้ว
อ๋อดูแบบไม่ให้เกียรติเขาเนี่ยเหรอ
พี่ๆครับผมว่านะ แต่ว่าถ้าเราเรียกคนป่ายังไงเรามันก็ไม่ได้ชื่อน่าเกลียดหรือว่าอะไรเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วย เป็นความ
ก็คือเราทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เขารู้สึก
เขาเรียกว่าอะไร
เป็นของตัวเองเอาของตัวเองตั้งแต่แรกอะคือเราไม่
ใช่
ดูถูกเขาหรือว่าไม่ดูคนป่าคือไม่ให้คนที่ไม่ดีหรือไม่ให้คนที่เลวร้ายหรือไม่ให้คนที่ดูต่ำนะทุกคนคนป่าคือคนที่อยู่ในป่าเฉย แต่ถ้าเขามาวันหนึ่งมาอยู่ในเมืองแบบเราหรือว่าอะไรก็เป็นคนปกติทั่วไปก็เหมือนเราตอนนี้นะแต่ที่เราเรียกคนป่าเพราะมันคุ้นเคยป่าไง
ใช่ ใช่
พี่คนป่าลุงคนป่า หรือว่าเป็นน้องคนป่าอย่างเงี้ย
อืม ไป
ไม่ที่คนหลายคนก็จำในชื่อของคนป่าได้ดีไง
ใช่
อ่า
ตอนนี้ภาวนานะภาวนาอยากให้พระธิดาเมืองบาดาลเนี่ยเป็นอะไรไปเพราะว่าพระองค์ท่านราชาเนี่ยมีลูกสาวเพียงคนเดียว
ก็บอก
มีลูกสาวคนเดียวก็อาจจะ เป็นห่วง มากๆตอนนี้
ใช่
สั่งให้คนออกตามหาทั่วเลย แต่ไม่รู้ว่าพระธิดาท่านเนี่ย พระธิดาเนี่ยไปไหนไปอยู่ไหนไม่รู้
ก็ทางเราก็ภาวนาบอกนะลูกแก้วแก้วลูกแก้ว
ฮะ
ลืมเหรอ
ไม่เอามา
อ๋อลืมไปแล้วแล้ว เราไม่ได้คาดหวังว่าต้องเจอในวันนี้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าจุดหมายที่เราได้มาจริงหรือเปล่าที่ท่านได้ยินนะแต่ว่าพอเดินไปเรื่อยทุกคน
ใช่
แต่เราจะไปส่งพระธิดาหรือถ้าเจอแล้วนะถ้าเราไปส่งเราต้องมีแก้วติดไปงั้นเราแย่เลยนะ สื่อสารไม่ได้เลยเฮ้ยคือพระธิดาสามารถสื่อสารได้เลยนะ
อืม
กับพ่อเขาอะ ก็
พี่ๆจะบอกว่าอยู่ๆฟ้าก็ครึ้มเลยใช่
ใช่
ฟ้าครึ้มอีกแล้วอะ ไม่ชอบอากาศแบบนี้ทุกคนนะมันทำให้รู้สึกว่า ดูเป็นอันตรายอะนะ
มันมีรางอะ
ใช่
น้องที่มันมีรางใช่ไม่ดีอะ
โอ้ยอย่างนั้นมึงไปคนเดียวมึงเจอนี่ไม่ใช่เหรอ เจอ เรียกว่าอะไรที่มึงไปคนเดียวมึงไปผูกเป็นตอนที่ บ่อน้ำ
เหมือนเป็นสาวสาวสวยผิวพรรณโคตรดีอะ
เมืองเก่าอ่ะ คนเดียวน้องสอนเจอป่ะ
ไม่รู้แต่ว่าแบบดูดีแล้วก็นั่งอยู่ในป่าผ้าโพกหน้าเหมือนเป็นผ้าแบบคนโบราณอะ ผ้านะ
อืม
แล้วก็นั่งบนกลางน้ำเลยกำลังนั่งถูไม้ถูมือตัวเองแล้วใส่ผ้าถุงถึงหน้าอก
อืม
ซึ่งกูไม่รู้ว่า กูไปนั่งคุยเขาเขา ก็คุยปกติอะคุยเหมือนเราแหละแต่เขาไม่พูดเรื่องอะไรสักอย่าง
เฮ้ย ยาย
อืม ใช่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยเข้าไปใจเย็น สมิงหรือเปล่า
ใช่ป่ะ
พี่ผมเจอกระใหญ่น่ะ
มึงจำหน้าพญาได้เปล่า
เจอมันผู้หญิง
เพราะมึงเป็นคนที่ไปนี่เปล่า แต่กูเคยเจอหน้าองค์หญิงครั้งหนึ่งที่มากับพระราชา ที่มากราบไหว้ท่านฤาษีอ่ะ
เออ
กูจำได้เป็นแบบไหนแต่เราอยู่ใกล้กว่านี้หน่อย
ไป
ที่
เจอเหมือนผู้หญิง
มันนั่งอยู่อ่ะ
ผมยาวนั่งอยู่บนหินนะ ไม่รู้ว่าใคร
มองเห็นไหมกล้องมองเห็นปะ
ใช่พระธิดาเปล่าวะ
ไม่รู้มึงได้ปะ
มึงจำหน้าได้ไหมมึงเอาเข้าไปดูนะ
จำได้เพราะกูเคยเจอตอนที่เขามากราบไหว้เลย
ค่อยๆเข้าไปนะค่อยๆมองเดี๋ยวแอบดูก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นใช่หรือเปล่า
โอ้ยเห็นคนลื่นเลย
ไม่ใช่ กลัวไม่ใช่ว่ะ
เบาๆแล้วเบา เดี๋ยวเจอเราเชื่อว่าเราเป็นอะไรตกใจหนี
ใช่ โอ้ย โอ้ โอ้ยพี่ผมลื่นตกน้ำ โอ้ เกือบเจ็บแล้วเจ็บตัวทุกคนขาเปียกหมดเลย ใหญ่เดินไต่ไม้ไปเรื่อยแล้วก็จะซุ่มดูว่า ผู้หญิงคนนั้นคือใครนะพี่ๆนะ เป็นสะพานไม้พี่ๆ ต้องค่อยเดินไต่ไป ขอให้เป็นพระธิดาเมืองบาดาลนะทุกคนนะ
ไม่ถอดเลยไม่ถอดนั่งเศร้าอยู่เลย ไม่ถอดมันนั่งเศร้าอยู่อะ
เข้าไปแล้ว
นั่งกอดเข่าแล้วก็มองไปทางแบบแม่น้ำอะทางน้ำตกของเขา
เดี๋ยวก่อนนะ มึงต้องค่อยๆเข้าไปดูว่าใช่หรือเปล่าใช่หน้าตาคนนั้นหรือเปล่าที่มึงเคยเจอ
เอาอาวุธมาชิดกูไม่รู้กูไม่มั่นใจเป็นพวกไอ้ปลอมตัวมันหรือเปล่า
มีของอยู่ข้างในอ่ะมีพวก ของเรื่องผีอ่ะเส้นผมอะไรเงี้ยแล้วก็มีดอาคมหนังกระติก ประทัดลูกบอลด้วย ดูซุ่มดูไกลๆนะ
เบาๆนะ กูตะโกนเรียกมึงรีบเข้าไปนะ
โอเค ไม่รู้ว่าคือใครนะพี่นะ อยากเข้าไปถามดูว่ามาจากไหนยังไงใช่พระธิดาเมืองบาดาลหรือเปล่า ใช่ไหม พี่เนี่ยบอกว่าใช่นะพี่นะ นางผิวขาวมากพี่ พวก พญานาคหรือ พระธิดาในเมืองบาดาลเนี่ยจะผิวขาวเปล่ง ผิวขาวใสมากพี่ จะไม่เหมือนพวกคนทั่วไปนะ เผื่อออกซีดเลยด้วยซ้ำ ยายใช่เปล่า ทุกคนใช่นะใช่พระธิดานะ ค่อยๆคุยก่อนค่อยๆคุยก่อนกล่อมก่อน ให้อย่ากล่อมใจเย็นกล่อมนะค่อยๆคุยเพื่อจะนำกลับไปให้ พระราชาเมืองบาดาลนะ ตอนนี้ท่านก็เป็นห่วงลูกสาวท่านมาก
ผมเล็กไม้เพราะว่ามันเล็กอะไรให้มัน ไม่ป่าไม่มีนะ เอาเลยครับ แม็ก ร้องไห้อยู่อ่ะ
ค่อยๆคุยก่อนค่อยๆกล่อมใจเย็นไม่ต้องรีบ ให้เวลาพระธิดาก่อน
มีคนมามากเลย กับเมืองบาดาลแล้ว คนป่ามามาเลยนะ จำผมได้ไหม ผมมาหาพ่อแล้ว จะมาถามว่าจากพ่อที่ผมครับ
ผมจะไม่เข้าไปทุกคนนะครับพระธิดาตกใจกลัวนะพี่นะ
มาแล้วเขากลับ
ให้ใหญ่ค่อยกล่อมค่อยคุยกับพระธิดาก่อน
ส่วนเงินราคาเมืองบาดาลแล้วไม่ได้เพราะว่าผมด้วยแล้ว ผมว่าผมแฝงให้เราโกงข้อหาเยอะครับ เชื่อผม ต้องคือไม่ค่อยตามไม่ได้ตามแต่ที่เห็นไม่ได้แล้วผมกลับมาบอกครับ แล้วไม่ได้ อะไรที่ผมกลับไปต้องของ กลับผมกลับไปของ ไปเจอกันครั้งหน้าก็อาจจะกลับที่เมืองรอนะพยา แบ็ค พ่อขอนั่งแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเขากลับ
ฮะ
พ่อขอนั่งก่อนเดี๋ยวกลับรอแล้วเดี๋ยวไปที่เที่ยว กลับไปที่กลับไปท่านฤาษีขออย่าไปถึงนะค่อยกลับเมืองอ่ะ
กลับได้ใช่ป่ะ เขาจะกลับยัง
ฮะ
พระธิดาจะกลับแล้วเหรอ
พอเดี๋ยวขอนั่งก่อนพอเครียดพอแบบเหนื่อย
เราจะค่อยๆถามว่าเป็นอะไรเป็นมายังไงนะ
เพราะผมไม่นั่ง
พระธิดาบอกว่าจะขอนั่งก่อนยังไม่อยากกลับเพราะว่ายังไม่อยากเจอพ่อของเขาพี่
ไม่ได้
ใหญ่ออกมาพี่ใหญ่ออกมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวกลับไปนั่งก่อน ผมไม่ได้บอกปัญหาที่เกิดขึ้นเลย ไม่ได้สั่งอะไร
งั้น
เดี๋ยวถ้ากลับจะบอก
เราอย่าเพิ่งกดดันพระธิดาเราจะให้เวลาเขาเพราะว่า แต่พระธิดาเราจะกลับไม่แน่ใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าเขาออกมาเพราะว่าเขาไม่อยากคุยกับพ่อเขาไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่กูรู้เขาเหมือนแบบนั่งร้องไห้อยู่เหมือนเศร้าอ่ะ
อืม แค่ไม่อยาก
เหมือนเศร้าอ่ะ
กลับไปเจอพ่อว่างั้น
ใช่
ไม่เป็นไรเราจะให้เขานั่งใช้ชีวิตแบบนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเรารีบให้เขากลับไปอ่ะเขาอาจจะแบบว่าหงุดหงิดกว่าเดิม
อืม
ตอนเนี้ยให้เขานั่งพักก่อน
ใช่
แล้วเราค่อยหาวิธีค่อยๆกล่อมไปส่งเขา
อืม
เนี่ยเขากลับไปเนี้ยแหละ
ใช่
พ่อลูกเขาไม่มีวันห่างกันหรอก ไอ้เป็นเพราะความไม่เข้าใจกัน
พอเนี่ยไปจุดที่เราไปกลับวัดที่สี่จุดที่เขาจะกลับเมืองบาดาลได้มันนะ
อืม
พอจะไปจุดนั้นนะ
งั้นเราไปส่งทางนั้นก็ได้
ก็ใช่ไปส่งทางนั้น
เดี๋ยวระหว่างเนี้ย ก่อนจะกลับอะกูจะรีบกลับไปเอาของ
อืมนั่งดูนั่งรวงนี่แหละ
ไม่งั้น จะกลับไปเอาลูกแก้ว
อืม
พญานาค
ใช่
ไม่งั้นพวกเราไม่สามารถไปส่งเขาได้
คืออยากให้พระราชาออกมารับด้วยตัวเองมากกว่า
ก็เป็นไปได้ก็ดี
แล้วพาเข้าไปในเมืองเพื่อความปลอดภัยเพื่อ
ใช่
กลับไปพระธิดาแบบไม่กลับไปที่เมืองเงี้ยทำไงแล้วก็แบบเป็นห่วงอีกเดือดร้อนอีกเงี้ย
ใช่
อยากให้แบบชัวร์ๆสุดคืออยากสื่อให้พระราชาออกมารับลูกแก้วไปวางในน้ำ
โอเค ใช่
เหมือนเดิมที่เราเคยต้องการเจอเขาคือทำวิธีนั้นแหละ
อืม ระหว่างนี้ให้พญานาคไปก่อน
อืมใช่ผม
มาเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันด้วย
ทุกคนครับตอนนี้เราสองคนก็นั่งออกมาแบบ ห่างๆก็หลบสายตาพระธิดาจากเมืองบาดาลหน่อยนะเพราะว่าผมไม่อยากจะแบบเป็นสิ่งที่ทำให้เขากดดันหรือว่ามาเร่งมารีบเขาเพราะว่าผมตอนนี้ผมเลยดีใจแล้วที่จะเจอตัวเขาแล้วก็
ใช่
เล็กก็กลับไปเอาลูกแก้วมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเราค่อย ว่ากันว่า จะ ทำไงต่อ รอพระธิดานั่งจนแบบผ่อนคลายที่สุด
นั่ง สงบสติอารมณ์ตัวเองไปก่อน
เขาอาจจะมาหาจุดที่เขาสบายใจก็ได้ทุกคนหรือ
ใช่เพราะว่า
เล็ก เขา
เวลาทุกคนอ่ะคนก็แล้วแต่จะเป็นใครเวลาไม่มีความสุขหรือเศร้าเนี่ยไม่มีใครไม่อยากเจอใครอยู่แล้วอยากจะมาอยู่แบบส่วนตัวคนเดียว
ใช่แล้วอยู่คนเดียว อยากจะทบทวนตัวเองหรือเปล่า
ใช้ความเงียบ ในการบรรเทาอาการ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไรแต่ว่าผมดีใจที่เจอตัวเขาแล้วก็ จะพาเขากลับไปส่งที่
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกหลายคนคิดว่าเราจะหวังสิ่งตอบแทนหรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนนะเราแค่เห็นเขาปลอดภัยแล้วก็ได้พาเขาไปส่งที่ที่เขาควรจะอยู่อ่ะผมว่าดีสุดแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่เราพาเขาไปมันถูกหรือผิดหรือว่าไง
จะวางกล้องก่อนต้องคุยนานหน่อยเพราะว่าเราจะรอจนกว่าพระธิดาจะเรียกให้เรา เข้าไปหา อาจจะ ย้อนแสงนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะ
อืมแต่ว่าเห็นอยู่
ก็ พี่ๆครับ ดีใจที่เจอตัวพระธิดาแล้วแล้วก็ตอนนี้ พระธิดาบอกว่าบอกอย่าว่าอย่าเพิ่งบอกพ่อ
อืม
บอกพระราชาของท่านว่าเจอพระธิดาแล้ว
เขาขอนั่งพักก่อน
เขาขออยู่คนเดียวก่อน
เขาเกรงว่าถ้าบอกว่าพ่อจะมาหาที่เลยก็ได้แล้วก็พากลับเลย
ตอนนี้เขาตามหาตัวพระธิดาทั้งเมืองเลย
เดี๋ยวยังไงเราไปจุดที่เป็นจุดที่ไปส่งตัวพระธิดาปุ๊บค่อยเอาลูกแก้วมาสื่อให้พระราชารู้วิธีการให้ออกมารับอยู่ตรงนั้นนะ
อืม
ดีกว่า แล้วก็ผมอยากจะเข้าไปกับเขาด้วยอะ ไม่รู้เขาจะอนุญาตหรือเปล่า
ต้องลองขออยู่
จะดูว่าเขาจะขอเขาปรับความเข้าใจกับลูกยังไง
เดี๋ยว ถ้าพระธิดาจะกลับแล้วเพื่อจะขอ เข้าไปด้วย จะนำลูกแก้วไปด้วยแล้วก็เข้าไปข้างในด้วยกัน
อืม
เพราะว่าจะไปคอยบอกจะกลับทางที่เราไปเจอฤาษีนะสมาธิ
ใช่จุดที่เราไปเจอ
ตรงถ้ำที่มีน้ำไหลพี่นะ ก็ขอให้เราได้เข้าไปด้วย
แต่ว่าที่เราคิดก็ถูกดิที่เราคิดว่าตรงนั้นเป็นเมืองบาดาลด้วยเพราะว่างงมากก่อนอันนี้ไม่เจอพวก
ใช่
คนพญานาคหรือว่านาคาโผล่มาเลยนะแต่หลังจากมีน้ำมาเขาโผล่ขึ้นมาเพื่อมากราบไหว้ท่านฤาษี
อืม ใช่
เหมือนเขารู้จักกันมานานทุกคนนะ ที่นั่งรอก่อนพยานไปนั่งแต่แบบนั่งแบบเหมือนเหม่ออะ
อืม
คือนั่งดูอะไรไปเรื่อยทุกคนเหมือนเอาความสบายใจ
ตรงนี้น่าผูกเปมากนะ
ใช่ผมบอกแกว่าไม่อยากให้เขาอยู่นี่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครจะมาไปมาที่นี่บ้างอันตรายไง เป็นห่วงเขาทุกคนนะเอาตรงๆเลย
โชคดีเรามาเจอแล้วกันนะถ้าเป็นคนอื่นมาเจอแล้วคิดไม่ดีอ่ะจะเป็นยังไง
อืม
สามารถจับพระธิดาเพื่อเป็นถามไถ่เกี่ยวกับทางเข้าเมืองบาดาลเลยนะ
ใช่ ไม่มีเงินด้วยเหรอข้างใน
อืม นี่ไปเจอมาเก็บมา
มีเศษเงินเพียบเลย
วันที่ผมไป
ก้อนเงินเหรอ
ตามหา <coughs> เขาพาต้นไม้ไปเยี่ยมพ่อต้นไม้นะพ่อเลี้ยงนะแล้วผมไปเจอหินก้อนเนี้ยมันมีเหมือน เงินเคลือบอยู่พี่เป็นเงินนะสีเงินเคลือบหินก้อนนี้อยู่ใช่
ก้อนเหรอ
สวยไหม สวยไหมคนนะ
เป็นเงินจริงเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
ไม่รู้เป็นเงินจริงเงินปลอมแต่ที่รู้ว่าเป็นแบบธรรมชาติ100%ผมเจอในป่าพี่เจอในป่า
นี่คือไม่รู้ว่าเป็น ทางธรรมชาติสร้างขึ้นหรือเป็นหินที่ของใครของคนโบราณทำตกหรือเปล่า
ใช่ พี่ๆครับ พี่ๆดูคลิปก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่พวกเราก็จะเขาเรียกว่าอะไร ทำคลิปออกมาให้ดู
อืม
เรื่อยๆ ผมคิดว่าสิ่งแบบนี้มันมีอยู่แล้ว ในบนโลกเนี้ยแค่เรายังไม่เจอกับตัวเองอะ เอาเป็นว่า
ใช่ มี
เราไม่บังคับ
หลาย ใช่เราไม่บังคับมีหลายความเชื่อมีหลาย เชื้อชาตินะ
ใช่
มีหลายคนหลายศาสนาก็ต่างคนต่างใช้วิจารณญาณเอาเองทุกคนไม่สามารถบังคับจิตใจใครได้
เรานั่งนี่ เราคอยดูพระธิดาตลอดนะว่าจะหนีไปไหนหรือเปล่าแต่พระธิดาบอกว่าพระธิดาไม่หนีหรอก กลับอยู่แล้วแต่ขอใช้เวลาอยู่คนเดียวก่อน
คือ ที่พระฤาษีบอกก็จริงนะเขาอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าเป็นจุดที่พญานาคก็ใช้ในการมาแบบอยู่หรือว่ามาใช้ชีวิตตรงนี้ได้ผมว่านะเพราะว่าพระธิดาก็มาอยู่ที่นี่จริงๆอย่างที่ฤาษีบอกเส้นเนี้ยผมว่าน้ำตกเส้นเนี้ย มีความเกี่ยวโยงกับถ้ำบาดาลนะผมว่ามีส่วนนะทุกคน
ใช่ ก็ รอดูว่าท่านพระธิดาจะให้เราไปส่งตอนไหน
เล็กเหมือนพระธิดาเรียกมา ไม่เขาเรียกแล้ว
ใช่หรอ
ใช่ ครับ เล็กเขาเรียกเล็กเขาเรียก
เขาไปคุยกันนี้เขาไปคุยกันนี้เดี๋ยวตามไป ถ้าใช่ก็เรียกไปด้วย เหมือนพระธิดาจะเรียกใหญ่เข้าไปแล้ว ใช่ป่ะ
ไปไปเล็ก แล้วคนไปส่งพระธิดากัน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตอนที่ไปส่งพระธิดาอีกทีทุกคน
ใช่เดี๋ยว
ไปส่งมาต่อทุกคนนะ
ถ่ายอีกทีคลิปต่อไปพี่รอชมด้วย ผมจะไปส่งพระธิดากันกับใหญ่แล้วก็จะขอเข้าไปในเมืองบาดาลซึ่งไม่รู้จะได้เข้าไปหรือเปล่าแต่ถ้า มีโอกาสเข้าไปผมจะออกมาเล่าทุกอย่างให้พี่ฟังว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพระธิดาทำไมถึงต้อง ออกมาจากเมืองบาดาลแล้วมาอยู่คนเดียว ต้องรู้ที่มาที่ไปบางทีตอนนี้พระราชาอาจจะรู้สึกผิดก็ได้อาจจะทำอะไรผิดกับพระธิดาก็ได้ถึงกับต้อง หนีออกมาแบบนี้โอเคทุกคนไปทุกคนอย่าเรียกอะ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ